ผมเป็นคนจนครับ แต่เป็นคนจนที่ไม่อายทำกินนะ เป็นคนจนที่สู้ชีวิตครับ ไม่โทษลิขิตฟ้า ไม่ว่าวาสนา เพราะโชคชะตาสร้างสรรค์ให้เรามาเป็นแบบนี้ ไม่เคยกลัวเรื่องศักดิ์ศรีครับ เพราะมีความดีที่ทำให้เห็น เน้นกับการทำงานเป็นส่วนใหญ่ ครอบครัวอยู่ในหัวสมองครับ ไม่เคยบอกว่าตัวเองเจ๋งขนาดไหน แต่รู้อยู่ในใจนะครับ ว่าเราโคตรเก่งเลย ที่สู้ได้ในทุกๆวัน จนที่เงินครับ แต่รวยน้ำใจ จนที่ร่างกาย แต่จิตใจสวยงามเสมอ สู้กันไปครับ อย่าท้อใจ สักวันเราต้องรวยได้อย่างแน่นอนครับ